สุกหลายแล้วเด้อครับเด้ออินทผลัมครับผม คุณ เริ่มสุกหลายทั้งล้นถิ่ม ทั้งนกกินครับเนี่ย อู้ต่ำ นกกินเนี่ย สุกหลายแล้ว คุณ สุกหลายแล้วครับผม ทั้งล้นถิ่มครับเสียดายโอ้ยกินกับบ่หวาดบ่ไหว แต่อยากกินมาเอาเด้อครับอยู่ภาคใต้เด้อครับผม คุณ ล้นถิ่มมัน ผมกินหลายบ่ได้ครับผมยันเป็นเบาหวานครับ <laughs> หลายปวด สุกหลายเหรอ นี่ ฝุ่นทั้งเฮีย นะครับล้นถิ่ม ไปอยากกินมาเอาเด้อครับ <coughs> ราชาผลไม้ อินทผลัม ผู้ใดมากิน เอาตอนนี้แหล้วครับผมสวัสดีครับ